คนหนึ่งไงที่กูเจอเจอในเซิร์ฟรวมอ่ะ
แล้วมีใครเข้าตามมา
โอเค ตรงนี้ผมขอข้ามเลยกันเพราะไม่มีอะไรสำคัญ
ให้เครดิตกูด้วยให้เครดิตกูด้วย
มึงมีช่องด้วยไอ้สัส
โดนปิด โดนปิดเรื่องถ่ายคลิปไปเยอะ
กูไปถึงสามสามหมื่นแปดพันเมตรกูลากแม่งมาเล่นเลยเหี้ย เริ่มใหม่หมด
นี่ไอ้เหี้ยกูเอง
มึงเอาเงินไปเลยนะเดี๋ยวกูเป็นคนขับรถเองมึงไม่ต้องทำอะไรเยอะหน้าจอ
ซันต้ามึงไป
กูต้อง combat เหรอไอ้สัส
หน้าจอมึงก็ดูหน้าจอไอ้ถ้าถ้ามึงดูหน้าจอกูได้มึงน่าจะเห็นนะเว้ยว่า
มึงเดินช้ามากอะ
แยกกูแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวกูถือคบเพลิงให้ก็ได้
เอ้ยไอ้แซนต้าถ้ามึงอยากปล่อยอยากปลอดภัยไหม
ทำไม
มึงมึงเข้าไปอยู่กับพี่มีนน่ะไอ้ในนั้นน่ะเดี๋ยวกูสร้างที่ปลอดภัยให้ที่กูยังไอ้กูทำแบบนี้จนถึงไอ้แปดหมื่นเมตรได้อะ หีบ
เราเล่นเราเล่น
ชื่อภาษาไทยแบบที่มึงพวกมึงเล่นอยู่แม่งโคตรเหี้ยเลยลางตายอัลฟาเหี้ยอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับพี่พี่พี่ยังไม่ปลอดภัย
นี่อย่าเพิ่ง
อะไรไม่รู้เนี่ยเหี้ยแต่ต้า
อะไร
ลางตายอัลฟาเหี้ยอะไรวะ
กูว่าแล้วไม่ไม่จะได้ตายจริงเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเพราะพี่มีนยึดแม่
ทำไม ทำไมทำไมมันถอยหลังไม่ได้อะ
มันจะปล่อยไอ้เหี้ยแล้วพี่มันได้แค่เดินหน้ามนุษย์เดินหน้าได้เท่านั้นถอยหลัง
มันเดินหน้าได้อย่างเดียวพี่มันเดินถอย
อ่ะไปเลยไปเลยกูพร้อมอ่ะมึงพวกมึงพร้อมแล้วแต่กูไม่พร้อม
เกมมันหนา
มันก็ปกติเว้ยแค่แบบไปเติมน้ำมันแล้วก็มุดออกไปเซเว่นคิดไปคิดมาเหี้ยได้แค่น้ำเอออะไรวะ โอ้เออไอ้แบบไอ้แบบ
แป๊บซี่ แล้วแป๊บ
ของก็ไม่เอาของเอาของเอาของ แล้วก็ไอ้ไอ้นี่อะไรวะ
แป๊บ
ขี้ไว้ตอนนั้นน่ะนี่เลยก่อนที่จะไปอ่ะปวดนะมันจะแบบรู้สึกว่ามันหายเว้ยพอป่วยเข้าไปในห้องน้ำ
ตรงนี้ผมจะไอ้ speed คลิปบ่อยหน่อยเพราะว่ามันมีแต่อะไรน่าเบื่อน่าเบื่อนะครับ
เฮ้ยโอ้โห อย่าโดดอย่าโดด บอกว่าอย่าโดดไอ้เหี้ย เมาเซอร์กูหมดเมาเซอร์กูหมดเมาเซอร์กูหมดไอ้เหี้ย ไอ้แซนกูไม่ได้จะบอกเว้ย
ใช่ไหม ไปยาที่เขาแบบแผลอยู่
แป๊บแป๊บหนึ่งนะไอ้แซนต้ากูไม่ออกไปนะ กูขอยังไม่ออกไปนะเพราะอะไรรู้ไหม
ช่วยกูก่อน
เลือดกูเหลือติ่งหมาเนี่ย
มึงเห็นกูยัง
กูเห็นแล้วเนี่ย
เนี่ยมีแบนเดดอยู่ใกล้กูเนี่ยสองอัน
มึงรู้ไหมกูกูสู้กับคนเดียวเลยนะเว้ยถ้ากูไม่มีปืนกูแตกนั่นน่ะ
กูเชื่ออยู่ ใครไม่รู้
คุณดูนี่สิครับ ผมกดผิด นั่นแหละทำไมเพื่อนผมถึงไม่ฟื้น ผมก็นั่งบ่นอยู่ตั้งนานว่าผมทำไมมันไม่ฟื้น ซึ่งผมพลาดเอง
ทำไมมึงชุบเอ้ยกูชุบมึงแล้วนะทำไมมึงไม่ขึ้นวะ
งั้นกูไปเล่นเกมอื่นกันนะแล้วข้า Free Fire เปล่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 า
เหี้ยอะไรน่ะไอ้เหี้ย
คุณกำลังสงสัยใช่ไหมว่ามันเกิดที่อะไรขึ้น
ควาย
คือเรื่องแบบนี้เพื่อนผมที่มาชวนเล่นแหละ
ไอ้แซนต้า
มันจะบิดไปเล่นเกมอื่นเพราะมันมันอ่า
มีอะไรจะ แซนต้ากูไม่เอามาหลอกไอ้ไฟโง่เว้ย
อ่ามันปิวไปไหนไม่รู้ไอคนที่ผมทำมันปิวนั่นแหละ
เล่นเกมอยู่ไอ้
แล้วก็อีกคนนึงก็ตามกระทืบมันในชีวิตจริง เพราะว่าไม่
เออมึงออกเลยเหรอ
ข้อหามันบิด ใช่เนื้อเรื่องมีงี้แหละ
เดี๋ยวกูไปเล่นตอนไหนวะ
ไอ้เซนต้าแม่งโคตรเหี้ยเลยทิ้งไอ้พีไว้กลางทาง
ไม่ไม่กูไม่ได้ทิ้งกูยังไม่เคยไปสามสิบเมตรเลย
ไม่เว้ยมึงปีไปแล้วมึงก็ออกใช่ไหม หนักว่าละเอีย
ใช่กูออกแล้วเนี่ย
โอ้ยควย
เหี้ย